นี่คือหน่อกล้วยหอมคาเวนดิชครับพี่น้องขนาดรดน้ำบ่อยๆก็ยังแทงยอดยากเด้อสำหรับหน่อกล้วยหอมคาเวนดิชครับ นี่คือหน่อกล้วยหอมทองครับหน่อกล้วยหอมทองหนึ่งสองสาม สี่ห้าได้ห้าหน่อครับพี่น้อง กล้วยหอมทองจะออกหน่อเยอะกว่าหรือว่าออกหน่อง่ายกว่าครับสำหรับกล้วยหอมทอง สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นอีก อี พี หนึ่งครับพี่น้องเด้อเป็นอีก อี พี หนึ่ง สำหรับหน่อกล้วยครับสำหรับหน่อกล้วยหน่อกล้วยหอมคาเวนดิชกับหน่อกล้วยหอมทอง อันไหนหาง่ายกว่ากันครับ กล้วยสายพันธุ์ไหนหาง่ายกว่ากันครับสำหรับหน่อกล้วยครับณช่วงนี้ครับพี่น้องเด้อจะเล่าสู่ฟัง ว่าข้อแตกต่างจังใดสำหรับกล้วยหอมคาเวนดิช กับหน่อกล้วยหอมทองครับมันมีข้อแตกต่างจังใดเป็นหยังกล้วยหอมทองคือหาหน่อง่ายเป็นหยังกล้วยหอมคาเวนดิชคือหาหน่อยากครับพี่น้อง ครับสำหรับคนบ่เคยปลูกกล้วยหอมคาเวนดิชครับพี่น้องเด้อ เป็นหยัง หน่อกล้วยหอมคาเวนดิชถึงออกหน่อยากจะต่างจากกล้วยหอมทองครับ เพราะว่าเขาเป็นกล้วยที่หนาแรงนี่สิบ่แตกหน่อเลยครับพี่น้องหรือว่าแตกหน่อก่อน หน้านี่เขาก็แตกหน่อหน่อยครับพี่น้องเด้อสำหรับกล้วยหอมคาเวนดิชนี่ ก็จะมีหน่ออ้ายขึ้นมาหน่อแรกแล้วก็จะหน่อต่อไปหน่อเล็กๆน้อยๆ ที่ปีเจ้าเปาะ เขาจะแท่งยอดยากประมาณนี้ครับพี่น้องเด้อจะแท่งยอดยาก สำหรับคนจะหาสายพันธุ์ไปปลูกหรือว่าปลูกด้วยหน่อสำหรับกล้วยหอมคาเวนดิชครับมันจะต่างจากกล้วยหอมทองหลายเลย กล้วยหอมทองนี่เงาหนึ่งนี่แตกออกมาเป็นสิบครับพี่น้องแต่สำหรับ กล้วยหอมคาเวนดิชนี่จะออกหน่อยมากเลยครับจะมีหน่อต้นๆอยู่หน่อเดียวแล้วก็จะหน่อเล็กๆสำหรับคนจะหาหน่อพันธุ์ไปปลูกเพื่อเป็นพาณิชย์ ปลูกเทียละร้อยหน่อสองร้อยหน่อสี่ร้อยหน่อพร้อมกันเนี่ย นี่จะหาหน่อยากเลยครับพี่น้อง เพราะว่ากล้วยสายพันธุ์นี้เขาแตกยอดยากแตกหน่อยาก เลยทำให้การขยายพันธุ์ด้วยหน่อนี่ มันจะบ่เสมอครับ อยากได้ปลูกจักร้อยหน่อพร้อมกันเพื่อจะได้ขายร้อยเครือนี่ ต้องปลูกหลายเติบครับจริงๆครับปลูก หลายกอเป็นสองสามร้อยกอคือกล้วยหอมทองนี่ จะขุดหน่อได้ง่ายครับแบบนั้น แต่ถ้ามีสี่สิบห้าสิบกอนี่ครับ เอาไปขยายหนอนี่มันก็ได้อยู่ครับแต่ว่าบ่หลายคือหอมทองครับพี่น้องสำหรับเราจะปลูกเพื่อพาณิชย์หรือว่าส่งขาย มันจะหาสายพันธุ์ยาก หรือว่าบางท่านบางคนเพิ่นกับเพาะเนื้อเยื่อเอาครับสำหรับคนเก่งเด้อจะดีครับพี่น้องถ้าสำหรับคนใดอยากเฮ็ดเพื่อพาณิชย์นี่ปลูกพร้อมกันเทื่อละสี่ร้อยต้นห้าร้อยต้นแนะนำให้เอาซื้อเพาะเนื้อเยื่อดีกว่าครับพี่น้อง เราจะได้ขายพร้อมกันแล้วก็ตกลูกตกเครือพร้อมกันแต่สำหรับคนอยากปลูกเอาไว้กินครับ สำหรับคนอยากปลูกเอาไว้กินเด้อก็แนะนำให้ ปลูกได้ครับคือผมนี่ละ ปลูกเดือนละต้นสองต้นปลูกกันไปวนกันไป สลับกันไปหนึ่งปีมีกล้วยกินทุกเดือน บางทีเดือนหนึ่ง ตัดทุก ทุกอาทิตย์กับประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับกล้วยหอมคาเวนดิชสำหรับคนจะเอาไปปลูกไว้กินครับ ก็หาหน่อไปปลูกได้ครับแต่ว่าจะปลูกเพื่อพาณิชย์นี่เพราะแนะนำครับสำหรับ บ้านเราเด้อโอ้ยได้จักสิบหน่อมามาปลูกแล้วก็จะขยายพันธุ์ให้มัน ปลูกท่านขายแต่บางครั้งบางทีเราเราบ่รู้ดอกครับคือกลไกตลาดเนี่ย เวลาเอาไปส่งนี่เพิ่นจะถามว่ามีไหมสักร้อยเครือไหมห้าสิบเครือไหมมาส่งก่อนได้ไหม ส่วนมากมันจะกล้วยมันอายุบ่ซ้ำกันครับมันแก่บ่ซ้ำกันเราจะตัดพร้อมกันแบบนั้นบ่ได้ ถ้าหาเครือสิบเครือเนี่ยอาจจะพอได้เด้อสำหรับจะเอาหน่อไปปลูกนี่มันจะบ่เสมอ มันจะออกเครือไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆแต่สำหรับกล้วยหอมทองเนี่ยเราทำได้ครับพี่น้องเด้ออย่างเช่นเราปลูกสี่ร้อยต้นพร้อมกันเนี่ย มันก็ออกเครือไล่เลี่ยกันตั้งสี่ร้อยเครือประมาณนั้นแต่สำหรับหอมคาเวนดิชนี่ บางครั้งนี่เราบ่รู้ดอกว่า เงาเดียวกันนี่ครับพี่น้องเด้อเงานี่ต้นนี่เขาไปปลูก อาจสิออกเครือก่อนต้นนี่เขาไปปลูกอาจสิแท่งยอดซ่าแล้วก็อาจจะ เอ่อออกผลผลิตซ่าออกไปอีก ก็จะแท่งยอดก็นี่คือปัญหาของการ ขยายพันธุ์ด้วยการเอาหน่อไปปลูกครับพี่น้องสำหรับกล้วยหอมคาเวนดิช ก็คือถ้าเฮ็ดเพื่อพาณิชย์ต้องปลูกหลายจริงๆครับพี่น้องปลูกหลายจริงๆสำหรับในสวนผมนี่ก็หลายเติบอยู่ แต่ว่ากะมีแต่คนมาขอหน่อไปปลูกน้ำมันก็เลยได้ขุดหน่ออยู่เรื่อย แต่ว่าหน้าแล้งนี่ หน่อพันธุ์ครับหน่อพันธุ์กล้วยหอมคาเวนดิชนี่ เขาจะบ่ไข่แท่งยอดครับพี่น้องผมสังเกตมาสองสามปีแล้ว หรือว่าเป็นระบบน้ำก็มีส่วนครับ แต่ว่าผมก็รดน้ำบ่อยอยู่เด้ก็แท่งได้ซ้ำนี่ละ แต่ถ้าไม่รดน้ำเลยเนี่ยจะบ่แตกเลยครับพี่น้องหรือว่าถ้าอยู่ใกล้ห้องน้ำเนี่ย ต้นใดอยู่ใกล้ห้องน้ำเนี่ยเขาก็ น้ำอาบน้ำใส่ ไหลลงไปก็แท่งอยู่ครับแต่ก็บ่แท่งหลายคือหน้าฝนครับพี่น้องเด้อ แต่หน้าฝนนี่เขาจะแท่งหน่อ หน่อมากเลยสำหรับกล้วยหอมคาเวนดิชนี่แต่ก็บ่หลายสำหรับกล้วยหอมทองครับ แต่กล้วยน้ำว้าครับพี่น้องเด้อกล้วยน้ำว้านี่หน้านี่ก็แท่งยอดแท่งหน่อ กล้วยน้ำว้านี่ออกหน่อหลายครับพี่น้องกล้วยน้ำว้านี่ออกหน่อหลายแต่กล้วยหอมคาเวนดิชนี่ออกหน่อหน่อยครับ ถ้าพี่น้องอยากสรรหาไปปลูกเพื่อพาณิชย์ครับ ผู้ใดเก่งๆแน่ครับเพาะเนื้อเยื่อเด้อ หรือว่าไปหาผู้เพาะเนื้อเยื่อขายก็ได้ครับผู้มันขายแต่ว่ากับบ่ฮู้ผมบ่ฮู้ราคาเนาะ แต่อย่าไปปลูกกินคือผมนี่แหละปลูกขายเองกินเอง ก็หาหน่อไปปลูกได้ครับพี่น้อง ปีนี้เราอาจจะได้จักสามหน่อสี่หน่อ ไปปลูกแต่ว่าปีหน้าครับเราอาจจะได้เป็นสิบหน่อยี่สิบหน่อขึ้นไปขยายได้ภายในปีสองปีครับพี่น้อง ขยายได้ครับสำหรับ กล้วยหอมคาเวนดิช แล้วก็เฮาก็อาจสิ ต่อยอดไปได้อีก คือ ผมปลูกเพราะหยังครับเพราะว่าผมว่ากล้วยหอมคาเวนดิชเนี่ยแหละตอบโจทย์ได้ดีที่สุดสำหรับ อากาศร้อนชื้น คือประเทศไทยเฮานี่หรือว่าภาคอีสานบ้านผมนี่แหละ มันตอบโจทย์ได้ครับผมเน้นการปลูกกล้วยหอมคาเวนดิชเป็นส่วนมากแล้วณเวลานี้เพราะว่ากล้วยหอมทองก็ปลูกเมืองแล้ว ออกหน่อหลายก็จริงครับแต่การดูแลนี่มันจะสู้หอมคาเวนดิชบ่ได้ หรือว่า อ่ะกินกะรสชาติสู่หอมคาเวนดิชบ่ได้แล้วครับผมจะกินใส่กันล่องมึงมาแล้ว หรือว่าพี่น้องอยากปลูกหอมทองก็ได้ครับหอมทองก็ได้ภาคอีสานแต่ว่าผมก็ปลูกล่องมึงแล้ว นี่คือหอมทองครับสำหรับหอมทองเด้อ หอมทองมันจะเป็นต้นแบบนี้แหละครับหอมทองพันแขนทองขนาดบำรุงดีต่อใดมันก็เป็น แข็งแข็งหลังๆครับ มันจะบออวบไงคือกล้วยคาเวนดิชครับพี่น้องสำหรับกล้วยหอมทอง ก็ปลูกได้ครับแต่ว่าต้องรดน้ำบ่อยๆมากเลยครับสำหรับกล้วยหอมทอง หอมทองปลูกได้แต่ว่าหวีเขาจะบ่ใหญ่คือกันกับหอมคาเวนดิชแค่นั้นครับพี่น้องเด้อสำหรับคนอยากปลูกกล้วย ตระกูลหอม หรือว่ามีหลายท่านหลายคนโทรมาถามผมว่าตอนนี้ ประเทศนอกหรือว่าญี่ปุ่นนี่สั่งซื้อกล้วยหอมจากประเทศไทยหลาย เอาหันลงมาปลูกหอม กล้วยหอมอะไรดีเพิ่นว่า ก็แนะนำล่ะครับพี่น้องมีอยู่สองสายพันธุ์นี่แหละกล้วยหอมทอง กับหอม คาเวนดิชนี่แหละ แต่สำหรับของผมนี่ก็คือ กล้วยหอมทองพันแขนทองครับพี่น้องก็หลายต้นอยู่ ตอนนี้ก็หลายต้นอยู่แต่ว่าก็ ขาดน้ำครับก็ปลูกซ้ำนี่ไปก่อนครับพี่น้อง ครับก่อนจากลาครับพี่น้องอยากปลูกกล้วยหอม ควรศึกษาก่อนครับพี่น้องเด้อควรศึกษาก่อนจะปลูกกล้วยหอมอะไรดี แต่บ้านผมนี่หอมทองแขนทองครับ จะออกผลผลิตดี กว่าหอมปทุมเพราะหอมปทุมนี่ชอบน้ำมากเลย แต่หอมพันแขนทองนี่จะได้หน่วยหลายกว่าถ้าบำรุงดีครับ แต่หอมคาเวนดิชนี่ ตอบโจทย์กว่าหอมทองอีกครับพี่น้องเด้อฝากไว้ครับใครอยากลงมาปลูกกล้วยหอม แนะนำให้สองสายพันธุ์นี่แหละครับหอมทองพันแขนทองและ ก็กล้วยหอมคาเวนดิชครับ ขายตลาดนัดได้ทุกอาทิตย์ทุกวันครับพี่น้องถึงสิบ่ได้ขายส่งหรือว่าเฮ็ดเพื่อพาณิชย์เอาไปว่างขายเองก็มีคนซื้อครับพี่น้องตระกูลกล้วยหอมครับ